กูเกี่ยวสองทางเลยเอาแม่ คือใช้เทคนิคการดึงขั้นสูงมาก ใจเย็นใจเย็น ดีใจอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ย อย่า
ไม่ให้โอ้ไม่ให้ไปอย่างนั้นโอ้ สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะทุกคนคือตั้งแต่ที่มาถึงเขาสวยคลอดลูก10 กว่าวันอ่ะเขายังไม่เคยออกนอกบ้านเลยนะครับทุกคนจะได้วิ่งแค่ในบริเวณบ้านแล้วนี่คือวันแรกที่เราจะพาไปทักทายเจ้าถิ่นนะฮะแล้วก็จะมี เนี่ย3 ตัวจริงๆจะไม่เอาไปหมดแหละแต่ว่าสงสารไอ้เต้าสากก็เลยไปด้วยไปด้วยไปด้วยเดี๋ยว คือสายเดี๋ยว สายจูงมันไม่ครบอ่ะมันก็ต้องแบบว่า DIY เอานะ เนี่ยโอ้ย
A few moments later.
ไหนบอก
เกี่ยวสองทางเลย กูเกี่ยวสองทางเลยเหรอ กูเกี่ยวสองทางเลยเหรอแม่ คือใช้เทคนิคการดึงขั้นสูงมาก ใจเย็นๆ ไปพ่อยายเดี๋ยวอย่าปล่อยเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็น ดีใจอะไรขนาดนั้น
ใส่หมูบ่มีดอก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปว่าหัน
บ่
ไม่ใช่อันนั้นหมา
เออกระมู่มาตัว
ทุกคน
ตรงนี้ลงไปตรงนี้ ไปตรงรถไม่ได้แล้ว
โอ้ ใช้วิธีแบบดึงสองอันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าโยกอย่าโยก แม่ดึงสองมือ
สองมือ
เอาซุ่มนี่มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
รถยกล้อรถยกล้อ แม่เยี่ยวแตก เออมันยกล้อมันยกล้อ
มันเกินไปแล้วลูกแบบมึงบอกกู มันเกินไปแล้วลูก
มันบ่แลนสี่ขามันแลนสองขามันยกล้อ
มันโดดเอานะ
โอ้ยนั่นไง
มันโดดเอา เว้ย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  มันไม่กัดกันมันเป็นเพื่อนกัน
บัวเด้อมันสู่กันอยู่เด้อ
มันเป็นเพื่อนกัน
มันถือโลกมากไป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 กระยานขึ้น
เหนื่อยกันมันวนกลับมาแล้วมันวนกลับมาแล้วมันวนกลับมาแล้ว โดดเอาโดดเอา
มันโดดมันโดดยกล้อ
พี่มันจะวิ่งลงมาไหม ไม่นี่คือไม่รู้ เอ้ยเนี่ยไอ้ดูเจ้านั่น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  ไอ้เจ้า มันเป็นจ่าฝูงอ่ะมันมีจ่าฝูงสองตัวไม่ได้
นั่นแหละ
กลับดีกว่าไม่ให้โอ้ไม่ให้ไปอย่างนั้นโอ้ ดู
<laughs> ลม
แรงสิ
ลม นั่นละมันแลนเอา
ได้ด้วยยายาเอ้ยยายา
นั่นละมันโดดเอา
มันโดดเอาเออ เนี่ยแรงมันเยอะมากอ่ะโอ้ยตาย โอ้ ไป ไปไป ไป
A few moments later.
ไปนะ เอาไป ลากกันไป ไปดูลูกไปดูลูกแล้วสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอยากให้ทำคลิปแบบนี้หรืออยากจะให้ทำคอนเทนต์แบบอื่นนะสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะทุกคนแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนอ้ออย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวายสตอรี่นะวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ